สาระหลากหลายตามสไตล์ขนส่งพะเยา 4 ขั้นตอน ขับรถเข้าออกวงเวียน ปลอดภัยแน่นอน ชะลอรถ เมื่อกำลังจะเข้าวงเวียน สังเกตว่ามีรถว่างหรือไม่ แล้วจึงขับรถเข้าวงเวียนอย่างปลอดภัย ให้รถในวงเวียนไปก่อนเสมอ คิด ให้คิดเสมอว่าจะออกทางไหน เพราะวงเวียนจะมีทางออกหลายทาง เพื่อจะได้เข้าถูกเลนและออกอย่างปลอดภัย ใช้สัญญาณไฟบอกทิศทาง ต้องการไปทิศทางไหน เพื่อป้องกันการจราจรติดขัดหรือเกิดอุบัติเหตุ ออกอย่างปลอดภัย เมื่อรู้ทิศทางที่จะออกและอยู่เลนที่ถูกต้อง ให้สัญญาณไฟเลี้ยวและออกจากวงเวียน ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม